ค่ะ วันนี้นะคะมาทำไข่หงส์กันนะคะ ไข่หงส์แบบไม่เคลือบน้ำตาลนะคะ ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงกรอบนะคะ เสียงกรอบๆ ก็กินไปนะคะ ฟังข่าวไปนะคะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ จะมีถั่วกวนนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียว 1 ถ้วยกับอีกครึ่งถ้วย แป้งสาลีครึ่งถ้วย น้ำร้อนกะเอา แล้วก็ผสมน้ำเปล่าด้วย ก็คืออย่าใส่น้ำร้อนเยอะ แล้วก็เผื่อแป้งไม่ใส่น้ำเปล่าด้วย ใส่น้ำมันพืชลงไปเพื่อนวดแป้ง ให้เรานวลมือด้วยแป้งมัน เวลาที่เราไปหยิบแป้ง แป้งจะได้ไม่ติดมือ นวดแป้งประมาณ 10 นาที เพื่อให้เนื้อแป้งเข้ากับน้ำ ให้เข้ากับน้ำร้อนได้ดี แล้วเข้ากับน้ำเปล่า ให้นวดประมาณ 10 นาที แป้งที่ออกมาจะเหนียวเหนียวหนืดหนืด เพราะว่ามีน้ำร้อน ก็สามารถที่จะจับปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็ใส่ไส้ถั่วหรือไส้อะไรตามที่เราต้องการได้เลย ในภาพจะเห็นว่าเราใส่น้ำร้อนไปแค่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำเปล่าครึ่งหนึ่ง เพราะแป้งยังร้อนอยู่ก็สามารถที่จะเติมน้ำเปล่าได้ นวดผสมให้เข้ากันประมาณ 10 นาที เพื่อให้แป้งกับน้ำได้เป็นเนื้อเดียวกันไม่มีเม็ด แบ่งแป้งออกเป็นก้อนๆให้เท่ากัน แล้วก็ปั้นใส่ไส้ได้เลย ใส่น้ำมันกระทะตั้งไฟ ใช้ไฟแรง พอน้ำมันร้อนก็หรี่ลง เป็นไฟอ่อน ทอดประมาณ 5 นาทีก็จะสุกแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ ทอดให้ออกสีเหลืองๆ นวลๆ ชวนรับประทาน ทอดประมาณ 5-10 นาทีก็จะสุกแล้วนะคะ แล้วแต่ว่าเราอะปั้นลูกเล็กหรือลูกใหญ่ ถ้าเราปั้นลูกประมาณกลางๆจะสุกง่ายนะคะ ถ้าเราปั้นลูกใหญ่มากไปนะคะ แป้งมันก็จะสุกยาก แต่ถ้าเราใช้ไฟแรง แป้งมันก็จะไหม้ง่าย ค่อยๆทอดไปใจเย็นๆ ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวก็จะชินเองนะคะ เดี๋ยวก็จะรู้เทคนิคเองนะคะว่าจะทำยังไงนะคะ อันนี้เราก็ทอดมาทอดมานะคะ เริ่มทอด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  เริ่มที่จะเหลืองแล้วนะคะ สีสวยน่ารักมากเลยนะคะ มันจะพองขึ้นมา พองขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนะคะ แล้วมันก็จะกลมๆนะคะ แล้วมันจะสีสวยน่ารับประทานมากเลยนะคะ ตอนที่เรากินตอนร้อนๆนะคะ มันจะกรอบมากเลยนะคะ ก็ถ้าทิ้งให้เย็นมันก็จะลดความกรอบลงนิดนึง แต่ก็ยังกรอบอร่อยอยู่นะคะ สำหรับสูตรนี้ของเรานะคะ มาถึงขั้นตอนที่เราชอบมากนะคะ คือขั้นตอนการชิม โอ้ย ร้อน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  ร้อนมือมากเลย หยิบไม่ได้เลย กำลังร้อนเลย เย้ายวนมาก มันเย้ายวนมาก เย้ายวนมาก น่ารักมากไหมคะ ดูนะคะ ไส้นะคะ โอ้โห ไส้ถั่ว ไส้ถั่วเหลือง โอ้ย อ้วนน้อย นี่มันอ้วนน้อย อ้วนน้อย แป้งข้าวเจ้าใส่เยอะจะแข็งนะจ๊ะ แป้งข้าวเจ้าทำหน้าที่ให้ขนมทรงตัว ก็ถ้าใส่เยอะก็แข็งนะจ๊ะ